สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ห้าเดือนเก้าปีหกแปดนะครับผม นะสำหรับเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ก็ มาแค่ตัวเด่นนะ พิเศษออกมาเก้าศูนย์นะ เข้าแค่เด่นศูนย์นะครับ จอไม่มานะ จอตั้งเยอะเลย ไม่มีนะนะผม ให้ศูนย์หกนะ ผมผมให้ศูนย์หกเนี่ย แล้วก็มาศูนย์หกอีกนะ ไม่มีศูนย์เก้านะ ให้ศูนย์หกตั้งสองครั้งเลย ศูนย์เก้าผมไม่มีเลย เนาะ เขียนศูนย์หกตั้งสองครั้งศูนย์เก้าเลยไม่มี ขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะ ไม่ได้เขียนศูนย์เก้าให้ เอาใหม่นะครับ วันนี้นะ ฮานอยนะนะครับสามนอยวันนี้ก็จะเป็นเลขแปดนะ ถ้าพี่ๆอยากจับสูตรนี้ก็จับได้นะ สูตรก็มาเลขศูนย์อยู่นะ ถ้าอยากจับสูตรนี้ก็จับได้ เอาย้อนหลังมาจับนะ จับได้ ส่วนมากเลยก็จะมาย้อนหลังนี่แหละ แต่ว่าสูตรวันนี้ขอ วันนี้ขอเอาแปดละกันเนาะ แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม แปดหกแปดห้าแปดศูนย์แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าไม่มีแต่แปดแปดกับแปดสี่นะ ผมไม่มาแปดสี่นะกับแปดแปดเนี่ย แต่ผมมั่นใจนะผมว่าต้องมีแปดมานะวันนี้นะ มั่นใจมั่นใจต้องมีแปดมาแน่นอน ก็จะเน้นเป็นพิเศษนะครับผมนะพิเศษกับปกติสองฮานอยนี่แหละขอให้มีแปดมา ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นก็จะมีแปดหนึ่งแปดหกแปดศูนย์แล้วก็แปดสาม หวยฮานอยนะครับก็จบไปแล้วฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ